แล้วนะคะได้อันดับที่3แล้วนะคะ เอาละค่ะนะคะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกคนนะคะ พบกับนี่ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิรวัฒน์พันธุหรือว่าน้องขนมค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้นะคะชื่อตัวละคร Harley Quinn จากเรื่องทีมนกคุลา
ว่ากันว่าถ้าคุณอยากจะเล่าเรื่องให้ดีๆ ต้องย้อนเล่ามันตั้งแต่ต้น คู่อื่นรักกันที่หอไอเฟล ไม่ก็โอลิฟการ์เด้นส่วนโจ๊กเกอร์กับฉันความรักของเราเบ่งบานในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสารพิษเข้มข้น และฉันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งไอเดียสุดล้ำมักจะมาตอนเมา ได้ไอเดียที่ล้ำที่สุด
Took my last breath, like a smoke from my lips. I lied for you, and I liked it too. My knees are bruised from kneeling to you. I've had enough, but you're too hard to quit. We've had our fun. Now your sugar makes me sick.
เรื่องของเราเริ่มขึ้นที่นี่ทูนหัว โรคจิตแต่ละเลว
And now I'm laughing through my tears. I'm crying through my fears. But baby, if I had to choose, the joke's on you. The joke's on you.
มันคือการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบ ฉันจะเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่ฉันจะเป็นนายตัวเอง
Yes,
Harley Quinn ยินดีที่รู้จัก ชอบน้ำหอมเธอนะกลิ่นอะไรอ่ะ น้ำเหลืองแช่ศพเหรอ
Just a Harley Quinn, oh baby, it's a sin, but I'm still in love with Joker, baby. I'm just a Harley Quinn, oh baby, it's a sin, but I'm still in love with Joker, baby. Whoa, Joker, Joker. Whoa, Joker,
หยุดนี่ตำรวจก็แทบเชอใครจะหยุดให้แก
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องขนมด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงคนนี้นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ให้น้องแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ทักทายคณะกรรมการสักนิดหนึ่งละกันนะคะหายใจสักทีหนึ่งก่อนฮึบ เออ ละค่ะ ฮึบฮึบฮึบถ้าพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ น้องขนมค่ะ วันนี้คอสเป็น Harley Quinn ค่ะ
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้คณะกรรมการนะคะ เริ่มจากคุณเลนเลยนะคะ คอมเมนต์น้องขนมสักนิดหนึ่งค่ะ
ด้านอารมณ์ acting ในการแสดงนี่รับว่า โอเคดีมากเลยนะครับ และเข้าถึงบทบาทของโจ๊กเกอร์อย่างดีนะครับ แล้วก็ ท่าโดดและท่าเต้นก็ค่อนข้างพลิ้วมากนะครับ แต่ว่า ไอ้ส่วนที่เป็นพวงมาลัยรถนะครับ ตอนแรกผม ยังดูไม่ค่อยเข้าใจว่าเป็นการขับรถ แต่พอฟังเสียงก็ ถึงจะเข้าใจครับผมว่าอาจจะต้อง ปรับในส่วนของตรงนี้นิดหน่อยให้เข้าใจว่ามันคืออะไรในตอนแรกนะครับ ตอนแรกนึกว่าเอายางรถยนต์มาฟาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> แต่พอได้ยินเสียงแบบขับรถก็อ๋อ นี่คือกำลังขับรถอยู่ นะครับ แล้วก็ท่าล้มตอนสุดท้ายก็ ล้มได้ดีครับ ได้ safe มากนะครับผม แต่ก็แนะนำว่าตอนล้มเนี่ยถ้าเกิดถ้าล้มลักษณะนี้ให้เอามือลงก่อน เอามือค้ำพื้นก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาส่วนก้นลง แล้วค่อยๆเอาหลังลงจะได้แบบ safe ไม่เป็นอันตรายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเรนค่ะ ต่อไปค่ะ คุณสังกัดค่ะ
ก็ชื่นชมเรื่องชุดก่อนเลยเป๊ะมากค่ะ พยายามดูแล้วก็ มันไปทุกจุดจริงๆ แล้วก็ inner ก็ทำได้ดีมากค่ะ สมกับเป็น Harley Quinn จริงๆ มีการตีลังกากระโดดโลดเต้น แล้วก็ inner ท่าทาง acting ดีมากค่ะ อ๋อ แล้วก็ตอนที่พับฉากลงมาแล้วก็มีพลุอยากให้เพิ่มเติมเอฟเฟกต์เป็นเสียงระเบิด เพิ่มเติมเข้าไปตรงนั้นซันกะคิดว่าจะดีขึ้นค่ะ ก็ เดี๋ยวให้พี่กุ๊กกิ๊บเพิ่มเติมเลยค่ะ
ขอบคุณคุณสังกาค่ะ ต่อไปเป็นพี่กุ๊กกิ๊กค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมขอชมเรื่องชุดก่อนเลยนะครับเรื่องชุดเป๊ะเนี่ยเป๊ะอยู่แล้วเห็นอยู่ แต่สิ่งที่ผมชื่นชมคือความขยันในการที่เราหาวัสดุนะครับ เพราะว่าผมเองตอนสมัยผมคอสเนี่ยเวลาเจอพวกชุดที่วัสดุมันเยอะๆเนี่ยมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยมาก
เนี่ยมัน ใช่ไหมมันทั้งเหนื่อยทั้งตามหาวัสดุอุปกรณ์แล้วก็มาค่อยๆทำทีละชิ้นทีละหน่อยทีละหน่อยมาผสมกันเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างประทับใจเรื่องความขยันตรงนี้มากนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆเราก็เก็บไม่ได้ทิ้งตัดทอนอะไรนะครับ ผมชอบเรื่องฉากที่ลงมานะครับ ผมคิดว่าพอลงมาแล้วเราเดินมาทับเดินเดินฉากเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินออกด้านข้างเนี่ยมันจะไม่ค่อย impact เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมชอบที่แบบพอเราแสดงไปแล้วมีแอบเตะให้มันถอยนิดนึงเนี่ยผมว่าเป็นการฉลาดดีเหมือนกันนี้แล้วกันคือมันทำให้เราได้พื้นที่การแสดงเพิ่มนะครับ เรื่อง acting อะไรต่างๆถือว่าทำได้ค่อนข้างตรงตามตัวละครนะครับ แล้วก็มีความแบบ Harley Quinn อ่ะมันมีความเขาเรียกว่าอะไรดี จะบอกว่าความบ้าก็ใช่แหละ
บ้าบ้า
เนี่ยไม่อยากใช้คำว่าบ้าเลยแต่จริงคือบ้านั่นแหละนะครับ แล้วก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นการแสดงที่ดีครับ วันนี้รู้สึกคนประกวดเก่งๆเยอะจัง <laughs> ก็คือ
วันนี้ตึง
ใช่ไหมโอเคครับ ก็คือว่าผมค่อนข้างชื่นชมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่กุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องทาโร่อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ โอ้น้องขนมขอโทษ